สวัสดีครับ ผมวินจาก TanateAuditor นะครับ ตอนนี้ก็จะมาสอนเกี่ยวกับหลักสูตรสอนบัญชีภาษีฟรี ซึ่งเป็น อี พี สอง แล้วนะครับ ทีนี้เราลองมา ทบทวน อี พี หนึ่ง กันนิดนึงนะครับ ในตอน อี พี หนึ่ง เนี่ยเราได้ทำความรู้จักกันไปแล้วว่าประเภทของการดำเนินธุรกิจระหว่างบุคคลธรรมดาแล้วก็นิติบุคคลนั้นมีอะไรบ้าง รวมทั้งเรายังได้มีการเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียระหว่างบุคคลธรรมดาแล้วก็นิติบุคคลเอาไว้ด้วยว่ามันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอย่างไรนะครับ มาใน อี พี สอง นี้เราจะมาคุยกันครับ ก็คือเราจะลองมาเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียระหว่างนิติบุคคลที่เป็นบริษัทจำกัดกับห้างหุ้นส่วนจำกัดกันดูบ้างนะครับ ว่าการทำธุรกิจในรูปแบบบริษัทกับห้างหุ้นส่วนจำกัดนั้นเนี่ยมันมีข้อแตกต่างกันอย่างไรแล้วเราก็จะมาคุยกันในเรื่องของหน้าที่ของผู้ประกอบการ หลังจากที่เราจดทะเบียนบริษัทไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ เราจะมาคุยกันใน อี พี สอง กันนี้ไปติดตามชมกันได้เลยครับ อ่าในหัวข้อแรกนะครับ เราจะมาเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียระหว่างการที่เราทำธุรกิจเป็นบริษัทจำกัดกับห้างหุ้นส่วนจำกัดกันนะครับ อ่าทีนี้เราลองมาดูในเรื่องของจำนวนสมาชิกกันก่อนนะครับ นั่นก็คือจำนวนผู้ถือหุ้นหรือว่าจำนวนผู้ลงทุนนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นบริษัทจำกัดเนี่ยในปัจจุบันนี้นะครับ จะต้องมีผู้ถือหุ้นตั้งแต่สองรายขึ้นไปนะครับ ตัวเนี้ยมันจะลดลงมาจากสมัยก่อนนะครับ สมัยก่อนดั้งเดิมเนี่ยจะอยู่ที่เจ็ดคนขึ้นไปนะครับ ถัดมาก็จะเป็นสามคนขึ้นไป แต่ว่าถ้าเกิดว่าในปัจจุบันปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยจะมีผู้ถือหุ้นสองคนขึ้นไปเท่านั้นก็สามารถจดบริษัทได้แล้ว ส่วนห้างหุ้นส่วนจำกัดอันนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับ มีผู้ที่เป็นหุ้นส่วนตั้งแต่สองคนหรือว่าสองรายขึ้นไปนะครับ ดังนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนจำกัดเนี่ยมันไม่ได้มีข้อแตกต่างกันในจุดนี้นะครับ ผมก็ทำเป็นตัวหนังสือสีดำๆไปนะครับ ถัดมาเป็นค่าธรรมเนียมในการจดทะเบียน หากว่าเราเป็นบริษัทจำกัดเนี่ยเราจะมีค่าธรรมเนียมในการจดทะเบียนที่แพงกว่านะครับ ก็คือที่ ห้าพัน บาท เมื่อเทียบกับการที่เราเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัด ซึ่งจะมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ซึ่งอันเนี้ยบริษัทจำกัดจะมีข้อเสียมากกว่าก็ทำเป็นสีแดงไป ส่วนห้างหุ้นส่วนจำกัดมีข้อดีมากกว่า อันนี้ผมทำเป็นสีเขียวเอาไว้นะครับถัดมาเราลองมาดูในเรื่องของความรับผิดกันดูบ้างนะครับ ความรับผิดเนี่ยหากว่าเป็นบริษัทจำกัดเนี่ยผู้ถือหุ้นจะรับผิดชอบในมูลหนี้จำกัดเพียงแค่เงินที่ลงไปในหุ้นเท่านั้นนะครับ พูดง่ายๆเลยก็คือจะรับผิดจำกัดนะครับ ถ้าเราชำระค่าหุ้นไปเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ย แล้วบริษัทมีหนี้สินล้นพ้นตัวนะครับ หนี้ที่มันล้นพ้นตัวนั้นเนี่ยจะไม่สามารถมาเรียกเอาจากผู้ถือหุ้นได้นะครับ ก็คือ ถ้าบริษัทมีเงินไม่พอก็ปล่อยให้บริษัทล้มละลายไปก็เท่านั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจดเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดนะครับ อันเนี้ยหุ้นส่วนผู้จัดการจะต้องรับผิดในมูลหนี้อย่างไม่จำกัดนะครับ นั่นก็คือถ้าห้างเนี่ยมันล้มไปหุ้นตัวหุ้นส่วนผู้จัดการเนี่ยก็จะต้องมารับผิดชอบในตัวหนี้นั้นด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นหุ้นส่วนที่เป็นประเภทหุ้นส่วนทั่วไปที่ไม่ใช่หุ้นส่วนผู้จัดการนะครับ อันนี้ก็จะรับผิดในมูลหนี้จำกัดเท่าที่ลงทุนไปก็คล้ายๆกับตัวบริษัทจำกัดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของความรับผิดเนี่ย จดเป็นบริษัทก็จะปลอดภัยกับผู้ถือหุ้นมากกว่าถูกไหมครับ เพราะว่าผู้ถือหุ้นทุกคนเนี่ยรับผิดจำกัดนะครับ ตรงบริษัทตรงนี้ผมก็ทำเป็นสีเขียวๆ ส่วนห้างหุ้นส่วนจำกัดในเรื่องของความรับผิดผมก็ทำเป็นสีแดงๆไว้นะครับ ในเรื่องของการโอนเปลี่ยนมือนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจดเป็นบริษัทจำกัดเนี่ยเราสามารถโอนเปลี่ยนกรรมสิทธิ์ความเป็นเจ้าของได้นะครับ เพราะว่าเราสามารถขายหุ้นที่เราถือให้กับบุคคลอื่นได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจดเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดเนี่ย หากว่าเป็นหุ้นส่วนทั่วไปอันนี้ก็สามารถเปลี่ยนมือได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการเนี่ย อันนี้จะไม่สามารถเปลี่ยนมือได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยบริษัทก็จะค่อนข้างคล่องตัวมากกว่า จะได้เปรียบมากกว่า ดังนั้นตรงการโอนเปลี่ยนมือที่เป็นบริษัทจำกัดเนี่ยผมก็ทำเป็นสีเขียวๆไว้นะครับ ส่วนห้างหุ้นส่วนจำกัดก็เสียเปรียบกว่าบริษัทตรงที่ไม่สามารถเปลี่ยนมือได้หากว่าเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการ อันนี้ผมก็เลยทำเป็นสีแดงๆไว้นะครับ ในเรื่องของการเสียภาษีนะครับ ถ้ามาเปรียบเทียบกันระหว่างบริษัทกับห้างหุ้นส่วนเนี่ย จะเสียภาษีตามที่กฎหมายกำหนด ซึ่งมันไม่ได้มีข้อแตกต่างอะไรเลยนะครับ ระหว่างการที่เราเป็นบริษัท หรือการที่เราเป็นห้างหุ้นส่วนนะครับ จะเสียภาษีด้วยเกณฑ์เดียวกันนะครับ ถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของค่าใช้จ่ายทางด้านบัญชีนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยการคิดค่าทำบัญชีเนี่ย ผู้ทำบัญชีก็มักจะคิดค่าบริการจากปริมาณเอกสาร รายได้ ลักษณะของธุรกิจ แล้วก็ความยากง่ายในการจัดทำบัญชี เอามาพิจารณาร่วมกันถูกไหมครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยตัวปริมาณเอกสารรายได้ลักษณะของธุรกิจ หรือความยากง่ายในการจัดทำเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราเป็น บริษัทจำกัด หรือว่าห้างหุ้นส่วนจำกัดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ค่าใช้จ่ายทางด้านบัญชีเนี่ยมันจึงขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆเหล่านี้มากกว่าการที่เราจะเป็นบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนจำกัดนะครับ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของค่าใช้จ่ายทางด้านบัญชีเนี่ยจึงไม่มีความแตกต่างกันนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นสรุปเลยนะครับในความคิดของผมนะครับณปัจจุบันนี้เนี่ยจดเป็นบริษัทจะถือว่าค่อนข้างดีกว่าการที่เราจดเป็นห้างหุ้นส่วนนะครับข้อดีที่เห็นได้ชัดเจนมากที่สุดเลยนะครับนั่นก็คือในเรื่องของความรับผิดผู้ถือหุ้นในบริษัทนั้นเนี่ยจะรับผิดอย่างจำกัดในขณะที่ห้างหุ้นส่วนเนี่ยจะมีหุ้นส่วนผู้จัดการที่จะต้องรับผิดอย่างไม่จำกัดนะครับส่วนข้อเสียของบริษัทอันนึงเนี่ยในเรื่องของค่าธรรมเนียมการจดทะเบียนเนี่ยอันเนี้ยผมมองว่าก็เป็นเพียงแค่ เงินจ่ายเพียงแค่ครั้งเดียวช็อตแรกช็อตเดียวที่เราจะต้องเสียค่าธรรมเนียมแพงกว่าตัวห้างหุ้นส่วนจำกัดนิดหน่อยนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อเทียบข้อดีกับข้อเสียแล้วเนี่ยผมคิดว่าจดเป็นบริษัทณปัจจุบันนี้มีประโยชน์มากกว่าการที่เราจะจดเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดนะครับ อ่ะถัดมาเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าหลังจากที่เราจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยผู้ประกอบการมีหน้าที่อะไรบ้างนะครับที่สำคัญสำคัญที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของตัวบัญชีแล้วก็ภาษีเรามาดูกันนะครับ หน้าที่ที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือหน้าที่ในการจัดทำบัญชีนะครับก่อนที่จะส่งให้กับผู้ตรวจสอบบัญชีตรวจสอบจะต้องมีการจัดทำบัญชีก่อนนะครับหน้าที่ที่สองก็คือหน้าที่ในการหาผู้ตรวจสอบบัญชีเพื่อที่จะได้มาตรวจสอบงบการเงินของกิจการก่อนที่จะนำส่งงบการเงินนะครับเป็นประจำทุกปี หน้าที่ที่สามก็คือหน้าที่ในการนำส่งงบการเงินนะครับ อันเนี้ยเวลาที่เราจะนำส่งเนี่ยก็จะต้องนำส่งให้แก่สองที่นั่นก็คือกรมพัฒนาธุรกิจการค้าแล้วก็ตัวกรมสรรพากรนะครับส่วนหน้าที่ที่สี่นะครับนั่นก็คือหน้าที่ในการยื่นแบบแล้วก็นำส่งภาษีให้ถูกต้องแล้วก็ให้ครบถ้วนนะครับภาษีหลักๆที่เกี่ยวข้องกับตัวนิติบุคคลเนี่ยก็จะมีสี่ตัวหลักๆนะครับซึ่งเดี๋ยวจะมีสอนกันใน อี พี ถัดๆไปนะครับดังนี้ก็คือหนึ่ง ภาษีเงินได้นิติบุคคล สอง ภาษีมูลค่าเพิ่ม สาม ภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายนะครับ สี่ ภาษีธุรกิจเฉพาะนะครับ อ่ะเราลองมาดูในส่วนแรกกันก่อนนะครับนั่นก็คือหน้าที่ในการทำบัญชีนะครับ ทุกๆนิติบุคคลนะครับเวลาที่เราจดทะเบียนไม่ว่าจะเป็นบริษัทจำกัดหรือว่าห้างหุ้นส่วนจำกัดเรียบร้อยแล้วเนี่ย มีหน้าที่อันนึงที่สำคัญมากที่เราจะต้องจัดทำนะครับนั่นก็คือการจัดทำบัญชีนะครับซึ่งในการจัดทำบัญชีเนี่ยพวกเราที่ไม่ได้จบบัญชีนะครับคนส่วนใหญ่ที่มาดูคลิปนี้ที่เป็นผู้ประกอบการก็คงจะไม่ได้จบบัญชีจะไม่สามารถ ทำบัญชีเองได้นะครับ เพราะว่าในการทำบัญชีเนี่ยมันจะต้องมีการบันทึกบัญชีในรูปแบบเดบิตเครดิตนะครับ แล้วก็ยังต้องมีการส่งพวก ที บี จี แอล รายละเอียดประกอบงบดีลกับผู้สอบอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ไม่ได้จบบัญชีเนี่ยจะไม่สามารถทำเองได้นะครับ แล้วนอกจากนี้เนี่ยตัวผู้ทำบัญชีเองนะครับยังต้องเป็นคนที่ขึ้นทะเบียนกับสภาวิชาชีพบัญชีด้วยนะครับหน้าที่หลักๆของผู้ทำบัญชีเนี่ยก็จะมีดังนี้นะครับ ข้อแรกเนี่ยก็คือนำเอกสารรายการค้าทั้งหมดมาบันทึกบัญชีในรูปแบบเดบิตเครดิตนะครับ ข้อที่สองก็คือจะต้องสรุปผลการดำเนินงาน ฐานะการเงิน แล้วก็กระแสเงินสดให้ผู้ประกอบการทราบนะครับ ในการที่สรุปตัวเลขทางการเงินต่างๆเนี่ย อันเนี้ยผมมองว่า ถ้าผู้ประกอบการได้รับตัวเลขเนี่ยแบบ real time หรือว่าทันต่อเวลามากแค่ไหนเนี่ยมันก็จะยิ่งเป็นประโยชน์ต่อผู้ประกอบการมากเท่านั้นนะครับ บางที่เนี่ยเวลาที่เราจ้างทำบัญชีไปเนี่ยอาจจะใช้เวลาทุกๆสิ้นเดือนถึงจะสามารถส่งตัวรายงานทางการเงินให้กับเราได้นะครับ บางที่เนี่ยอาจจะต้องรอครบหนึ่งปีที่มีผู้ตรวจสอบบัญชีมาเซ็น ผู้ประกอบการเนี่ยถึงจะสามารถเห็นงบ แต่ว่าบางที่เนี่ยเราก็สามารถเห็นตัวรายงานทางการเงินได้แบบ real time เลยก็มีนะครับ ถ้าเกิดว่ามีการใช้โปรแกรมบัญชีออนไลน์ ที่ทำงานร่วมกันระหว่างผู้ประกอบการแล้วก็บริษัทนะครับ ยกตัวอย่างตัวสรุปผลการดำเนินงานฐานะการเงินให้ดูนะครับ อันเนี้ยเดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างโปรแกรมบัญชีที่ผมใช้กันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมบัญชีที่ชื่อว่า Peak นะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างงบกำไรขาดทุนนะครับของเดือน สิบเอ็ด นะครับ อันเนี้ยก็จะเริ่มจากตัวรายได้นะครับ ว่ารายได้ในเดือน สิบเอ็ด เนี่ยของกิจการมีประเภทอะไรบ้าง แล้วก็จำนวนเงินกี่บาทนะครับ มีต้นทุนอะไรบ้างเป็นจำนวนกี่บาท แล้วก็มีค่าใช้จ่ายในการขายทั้งหมดเท่าไหร่ มีค่าใช้จ่ายในการบริหารเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยมีกำไรขาดทุนสุทธิเท่าไหร่นะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างตัวงบกำไรขาดทุนนะครับ ทีนี้ตัวอย่างตัวงบแสดงฐานะการเงินเนี่ย อันเนี้ยก็จะเป็นงบที่แสดงว่าณสิ้นเดือนเนี่ยบริษัทมีทรัพย์สินแล้วก็มีหนี้สินอะไรบ้างนะครับ เป็นจำนวนเงินกี่บาท ตัวเนี้ยก็จะเป็นงบแสดงฐานะการเงินที่ที่ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถ ดูได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราจ้างผู้ทำบัญชีในการจัดทำบัญชีให้ งบสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นตัวงบกระแสเงินสด ผู้ประกอบการเนี่ยก็จะทราบที่มาที่ไปของเงินนะครับ ว่าในเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยเรามีกระแสเงินสดรับเข้าจากกิจการดำเนินงานเนี่ยเป็นจำนวนเท่าไหร่ มีกระแสเงินสดรับเข้าหรือจ่ายออกจากกิจกรรมลงทุนเป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับ แล้วเงินสดที่เพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงนั้นเนี่ยเกิดจากอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของตัวงบกระแสเงินสดนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นหน้าที่ที่สองของผู้ทำบัญชีนะครับ สาม ก็คือการสรุปตัวเลขภาษีทุกๆสิ้นเดือนที่จะต้องชำระให้แก่ผู้ประกอบการนะครับ เพราะว่าเราจะต้องชำระภาษีทุกเดือนใช่ไหมครับ ผู้ทำบัญชีเนี่ยก็มีหน้าที่ที่จะต้องสรุปยอดตัวเลขมาให้แก่ผู้ประกอบการเพื่อจ่ายภาษีนะครับ สี่ ก็คือนำข้อมูลในการบันทึกบัญชีทั้งหมด นะครับ เช่นตัวงบทดลอง แยกประเภท รายละเอียดประกอบงบการเงิน แล้วก็เอกสารหลักฐานต่างๆนะครับ ส่งให้แก่ผู้ตรวจสอบบัญชีตรวจสอบนะครับ ตรงจุดนี้เป็นจุดที่หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเราไม่ได้จบบัญชีแล้วทำบัญชีเองได้ไหมนะครับ ผมก็มักจะตอบไปว่าไม่สามารถทำได้นะครับ เพราะว่าเวลาที่เราไปดีลกับผู้สอบเนี่ยเราจะคุยกับผู้สอบไม่รู้เรื่องนะครับ เวลาผู้สอบของบทดลอง ขอบัญชีแยกประเภทอย่างเงี้ยครับ เราก็ทำอะไรไม่ถูกแล้วถูกไหมครับ เพราะว่าเราไม่ใช่ผู้ทำบัญชี จะต้องให้ผู้ทำบัญชีเป็นคนดีลกับผู้สอบนะครับ เพราะว่าเขาพูดภาษาเดียวกัน เวลาขอข้อมูลกันเนี่ยมันก็จะง่ายนะครับ ข้อที่ห้าก็คือหน้าที่ในการยื่นงบการเงินของกิจการให้กับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า แล้วก็ข้อที่หกนะครับ หน้าที่ในการยื่นแล้วก็นำส่งภาษีให้กับกรมสรรพากรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหกหน้าที่หลักๆของผู้ทำบัญชีที่จะต้องทำบัญชีให้แก่บริษัทนะครับท่านไหนสนใจติดต่อในเรื่องของการทำบัญชีก็สามารถติดต่อมาทางผมได้ตามนี้เลยนะครับ หน้าที่ที่สองก็คือหน้าที่ในการหาผู้ตรวจสอบบัญชีนะครับ ผู้ตรวจสอบบัญชีเนี่ยถามว่าเป็นใครก็คือเป็นคนที่จะมาเซ็นงบให้กับบริษัทนะครับ เพื่อที่จะยืนยันได้ว่างบการเงินตัวนี้จัดทำขึ้นมาอย่างถูกต้องหรือไม่นะครับ เมื่อผู้สอบบัญชีเซ็นงบมาแล้วเนี่ยเราถึงจะสามารถนำงบตัวนี้ไปใช้ได้นะครับ เช่นเอาไปยื่นที่ให้แก่กรมพัฒนาธุรกิจการค้า หรือกรมสรรพากรตามกฎหมายนะครับ หรือเวลาที่เราจะไปกู้เงินจากแบงก์ เราก็จะต้องเอางบตัวนี้ไปยื่นให้กับแบงก์ เพื่อที่แบงก์จะได้ทราบฐานะการเงินของบริษัทนะครับ ซึ่งจะต้องมีผู้สอบบัญชีเซ็นนะครับ เขาถึงจะรับงบตัวนี้ไปนะครับอ่ะผู้สอบบัญชีนั้นเนี่ยก็จะต้องเป็นผู้ที่ขึ้นทะเบียนต่อสภาวิชาชีพบัญชีด้วยนะครับ หน้าที่ของผู้ตรวจสอบก็คือ หนึ่ง ตรวจสอบงบการเงินของบริษัทว่าถูกต้องตามเอกสารหลักฐาน สอง เซ็นตรวจสอบงบการเงินนะครับ ผู้ทำบัญชีจึงจะสามารถนำงบตัวนี้ไปยื่นที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าแล้วก็กรมสรรพากรได้นะครับ แล้วก็จะต้องเซ็นรับรองในแบบภงดห้าสิบ นั่นก็คือแบบเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลของบริษัทด้วยนะครับ ผู้ทำบัญชีจึงจะสามารถเอาตัวเนี้ยไปยื่นชำระภาษีเงินได้นิติบุคคลได้นะครับ ถ้าสนใจติดต่อเรื่องผู้สอบก็สามารถติดต่อผมมาได้เช่นเดียวกันนะครับ หน้าที่ถัดมาหน้าที่ที่สามของผู้ประกอบการก็คือหน้าที่ในการนำส่งงบการเงินนะครับ หากว่าเราจดเป็นนิติบุคคลแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นบริษัทนะครับ เราก็จะต้องจัดทำงบการเงินให้เสร็จ แล้วก็จะต้อง จัดประชุมผู้ถือหุ้นเพื่ออนุมัติงบการเงินภายใน สี่ เดือน นับจากวันที่ปิดงบการเงินนะครับ ยกตัวอย่างเช่น หากว่าเราปิดงบวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวา เราก็จะต้องจัดทำงบการเงินให้เสร็จ แล้วก็ประชุมผู้ถือหุ้นเพื่ออนุมัติงบภายใน สามสิบ เมษายน เป็นต้นนะครับ อ่าแล้วก็หลังจากที่อนุมัติงบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะต้องยื่นนำส่งตัวงบการเงินภายใน หนึ่ง เดือน นับจากวันที่เราอนุมัติงบการเงินจากที่ประชุมผู้ถือหุ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเรา จัดประชุมผู้ผู้ถือหุ้นเพื่ออนุมัติงบวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม เราก็จะต้องนำส่งงบการเงินภายใน หนึ่ง เดือน ก็คือภายใน สามสิบ เมษายนเป็นต้น หรือถ้าเราจัดประชุมผู้ถือหุ้นเพื่ออนุมัติงบวันที่ ยี่สิบ เมษายน เราก็จะต้องนำส่งงบการเงินภายในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมเป็นต้นนะครับ หน้าที่ที่สามก็คือจะต้องนำส่งตัวภงดห้าสิบ แล้วก็ตัวงบการเงินให้แก่กรมสรรพากรนะครับภายใน หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน นับแต่วันที่ปิดงบการเงินนะครับ อันนี้จะเป็นกรณีที่เราจดเป็นบริษัทจำกัดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจดเป็นห้างหุ้นส่วนก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันนิดหน่อยในเรื่องของการนำส่งงบการเงินนะครับ หากเป็นห้างหุ้นส่วนเนี่ย ให้จัดทำแล้วก็นำส่งงบการเงินภายใน ห้า เดือนนะครับ มีกำหนดเอาไว้แค่นี้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของการนำส่งภงดห้าสิบ อันนี้ก็คือเหมือนกับบริษัทนะครับ ว่าจะต้องนำส่งภงดห้าสิบ แล้วก็งบการเงินให้แก่กรมสรรพากรภายใน หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน นับแต่วันที่มีการปิดงบการเงินนะครับ อ่ะหน้าที่ที่สี่นะครับในการยื่น แบบแล้วก็นำส่งภาษีนะครับ เมื่อเราเป็นนิติบุคคลแล้วเนี่ยเราก็จะต้องนำส่งภาษีต่างๆให้ครบถ้วนถูกไหมครับ หากว่าเป็นภาษีเงินได้นิติบุคคลเนี่ยเราก็จะต้องยื่นแบบภงดห้าสิบในภายใน หนึ่งร้อยห้าสิบ วันนับจากวันที่ปิดงบการเงินนะครับ หากว่าเป็นภาษีมูลค่าเพิ่ม เราก็จะต้องยื่นแบบภพสามสิบภายใน สิบห้า วัน นับจากวันที่สิ้นเดือนนะครับ หากว่าเป็นภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่าย อันนี้เราก็จะต้องยื่นแบบภงดหนึ่ง สาม ห้า สาม ภายใน เจ็ด วันนับจากวันที่สิ้นเดือนนะครับ หากว่าเป็นภาษีธุรกิจเฉพาะ อันนี้เราก็จะต้องยื่นแบบภทสี่สิบภายใน สิบห้า วันนับจากวันที่สิ้นเดือนนะครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาใน อี พี สอง นะครับ เดี๋ยวเราลองมาติดตาม อี พี สาม กันเร็วๆนี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ